มาดูเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับรุ่นพระราชทานงานนะครับวันนี้มีมาแบ่ง1เหรียญนะสภาพพอสวยนะครับ ส่วนมากเราจะเจอเหรียญรุ่นสุดท้ายนะ ที่เป็นหลังตราครุฑนะครับ วันนี้มีหลังเครื่องอัฐบริขารนะครับออกวัดท่าแขกพบเจอน้อยกว่านะครับหายากกว่านะครับแล้วองค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ แกะพิมพ์ได้สวยงามมากนะครับแล้วดูพิมพ์ด้านหน้าหลวงพ่อนั่งเต็มองค์แบบเนี้ยนวะเป็นเนื้อสวยอยู่แล้วนะครับเป็นเหรียญดีประสบการณ์สูงนะครับสายหลวงปู่ชอบนี่เขาเก็บกันหมดนะเผื่อใครสนใจนะองค์นี้เนื้อนวะแกะเงิน ผมแบ่ง220 บาทรวมส่งนะครับราคาเบามากๆนะครับเนื้อทองแดงยังราคาแพงกว่านี้เลยนะครับเนื้อทองแดงก็เล่นกัน 200-300 แล้วนะครับแต่องค์นี้ผมแบ่ง220มีแบ่งองค์เดียวเลยสภาพพอสวยนะ เป็นงานใหญ่ของสายกรรมฐานเลยใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้ add ID LINE มาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเหรียญดีของหลวงปู่